39 ราเมงก็เป็นราเมงราคาเริ่มต้น 39 บาทค่ะซึ่งมาจากแนวคิดของตัวเองที่แบบ
อ่าครับ อ๋อ
อยากจะทำแบรนด์ราเมงที่ราคาเอื้อมถึงที่แบบเข้าได้ทุกกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ เรื่องราคา
แล้วเราก็เป็นมาจาก pain point ของตัวเองที่ว่าเป็นคนเวลาทานอ่ะทานราเมงชามใหญ่อ่ะทานไม่หมด
อืม อ่าเป็นคนชอบทานเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
แล้วแบบเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมไม่มีราเมงชามเล็กๆ
อืมอืม
หรือว่าแบบหลากหลายน้ำซุปเพื่อให้เราอ่ะไม่ต้องแบบกินชามใหญ่ทีเดียวชามละ200-300อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยเป็นที่มา
โอเคครับวันรายการเปิดโลกธุรกิจ by คุณชัยเคิร์ฟครับวันนี้เรามาร้าน 39 ราเมนนะครับผมซึ่งวันนี้เราเจอคุณเมย์นะน่าสนใจมากเลยว่า ราเมนเนี่ยทำไมเป็นธุรกิจที่น่าลงทุนนะครับวันนี้อยากให้คุณเมย์เล่านิดหนึ่งว่า39ราเมนเป็นใครยังไงที่มาที่ไปทำไมถึงมาทำธุรกิจนี้ได้ครับ
ค่ะก็คือ 39 ราเมงก็เป็นราเมงราคาเริ่มต้น 39 บาทค่ะซึ่งมาจากแนวคิดของตัวเองที่แบบ
อ่าครับ อ๋อ
อยากจะทำแบรนด์ราเมงที่ราคาเอื้อมถึงที่แบบเข้าได้ทุกกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ เรื่องราคา
แล้วเราก็เป็นมาจาก pain point ของตัวเองที่ว่าเป็นคนเวลาทานอ่ะทานราเมงชามใหญ่อ่ะทานไม่หมด
อืม อ่าเป็นคนชอบทานเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
แล้วแบบเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมไม่มีราเมงชามเล็กๆ
อืมอืม
หรือว่าแบบหลากหลายน้ำซุปเพื่อให้เราอ่ะไม่ต้องแบบกินชามใหญ่ทีเดียวชามละ200-300อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยเป็นที่มาว่าลองเอาก้อนราเมงหนึ่งก้อนมาลองหั่นครึ่งนึงแล้วลองดูซิว่าเราสามารถทำต้นทุนที่ถูกที่สุดได้เท่าไหร่
ครับ อืม อ๋อครับ คือแนวคิดครับ
แล้วเราก็มีครัวกลางอยู่ด้วยค่ะเราก็เลยลองให้ครัวกลางพัฒนาสูตรที่แบบทุกอย่างมาจากครัวกลาง
อืม อ่าครับเราพัฒนาไปเรื่อย
แล้วพอส่งมาที่หน้าร้านเนี่ยเพื่อควบคุมเรื่องต้นทุนและคุณภาพอะค่ะ แล้วก็รสชาติที่ได้มาตรฐานด้วยทำให้เวลาที่มาที่หน้าร้านเนี่ยเหมือนหน้าร้านไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ๆครับอืม
ก็เลยเป็น 39 ราเมงจนถึงทุกวันนี้
อ๋อโอเค
เพิ่งจะปีที่1 กว่าๆประมาณนี้ค่ะ
ปี ที่หนึ่งกว่าอ๋อแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนครับ
ก่อนหน้านี้ก็ทำแบรนด์แฟรนไชส์ตัวอื่นค่ะมีแบรนด์ MT
ก็ยืนอยู่อ่ะ อ่าทีเป็นพวกน้ำ
มีแบรนด์เจ๊พงลูกชิ้นยืนกินค่ะแล้วก็แบรนด์ชื่อเออเตคาเฟ่
อ่าครับผม อ๋อโอ้โหมีสี่ธุรกิจเลยเหรอครับโอ้โหเป็นผู้หญิงที่สวยและเก่งด้วยนะครับผมอันนี้เราวันนี้เรามาจอดที่สังกัดราเมงกันนะครับเพราะว่าเป็นมันเหมือนเป็นช่วงนี้ปัจจัยสี่แล้วคนก็อยากกิน
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นตัวใหม่ด้วยอ่ะฮะ
ตัวใหม่ด้วย แล้วมีอะไรน่าสนใจที่โอเคผมอยากจะหาธุรกิจหรือมีอาชีพตรงนี้ทำไมถึงต้องมาลงทุนสังกัดราเมนครับผม
ค่ะ คือ 39 ราเมงเนี่ยตอนนี้เราก็พยายาม เปิดขยายสาขาของเราเองเพื่อให้เป็นที่รู้จักอะค่ะอยู่ที่หน้าฟู้ดคอร์ทหรือว่าในห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเซ็นทรัลทำให้คนเป็นที่รู้จักเหมือนเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นพอ
อ่า ครับ ไปที่ห้างก่อนครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าตอนนี้เราขายแฟรนไชส์เนอะคือเราอยากจะให้คนมีงานมีอาชีพ
ครับ
ส่งต่อธุรกิจที่เหมือนแบบลงทุนง่ายเจ้าของร้านไม่ต้องเข้าร้านคือเหมือนอย่างแบบใครที่อยากมีเงินก้อนนึงแล้วก็แบบอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ไม่มีประสบการณ์ก็มาปรึกษาเราได้เรามีทั้ง
อืม อ่า ครับ อ่า
location มีทั้งสูตรอาหารมีระบบการจัดการที่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถบริหารจัดการแล้วก็เปิดร้านได้เลย
อ่าก็คือครับก็เหลือ ร้านได้เลยก็เหมือนเราพัฒนาใช่ไหมฮะเรามีสูตรของเราเองใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นธุรกิจที่ง่ายเนาะเข้าถึงได้ง่ายเนาะเพราะเดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะคือไม่จำเป็นต้องเป็นเชฟก็สามารถที่จะมาทำครัวของ39ราเมงได้
ใช่ อ๋อโอเคครับผมอย่างนั้นเดี๋ยวจะต้องให้คุณเมย์แนะนำเรื่องของโอเคถ้าสนใจแฟรนไชส์แล้วเนี่ยมี
39ราเมงนะคะสำหรับใครที่สนใจแฟรนไชส์ตอนนี้ก็ราคา 250,000 บาทนะคะแต่ว่าถ้าจองในงานนี้นะคะ Smart SME Expo หรือบอกว่ามาจากงานนี้ก็จะได้ส่วนลด 50,000 บาทนะคะซึ่งเราก็จะนอกจากแถมอุปกรณ์วัตถุดิบเปิดร้านแล้วเนี่ยเราจะมีแถม 10 เมนูการขายข้าวหน้าดงบุรี 12 เมนูซึ่งก็เป็นเมนูที่ขายดีมากๆในร้านของเราราคาเริ่มต้น49บาทแล้วก็ลิขสิทธิ์ในการขายแซลมอน grill เป็นแซลมอนย่างนะคะมีน้ำจิ้มอร่อยแซ่บ3สูตรด้วยกันนะคะซึ่งเนี้ยราคาก็เพียงไม้ละ39บาท3ไม้100บาทก็คือได้สิทธิ์แถม2ตัวนี้ขายในร้านได้เลยนะคะแต่ว่าส่วนค่าแฟรนไชส์ 250,000 เนี่ยก็ยังไม่รวมค่าก่อสร้างเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยอาจจะต้องมีเงินในกระเป๋าเนี่ยสักประมาณเผื่อไว้ประมาณ 500,000 บาทขั้นต่ำสำหรับค่าก่อสร้างแล้วก็การ operate ต่างๆภายในร้านเป็น cash flow ด้วยค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด 25 สาขานะคะทั่วประเทศค่ะ
โอ้โห ก็ถือว่าครับภายในหนึ่งปีเองเหรอฮะ
ภายใน1ปีค่ะ
ปี ตอนนี้ถามนิดนึงว่าหนึ่งปี25สาขาเนี่ยขั้นตอนในการทำตั้งแต่สาขาแรกจนถึง25นี้เป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> ก็ลำบากอยู่เหมือนกันค่ะ
โอ้ลำบากอยู่เข้าใจฮะคนเรา
ของเราประมาณ6สาขาส่วนที่เหลือเป็นของสาขาแฟรนไชส์ก็จะมีทั้งกระแสดีและกระแสไม่ดีให้เราปรับปรุงนะคะเราก็พยายามที่จะค่อยๆแก้แล้วก็เหมือนแก้ปัญหาแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาไปด้วยกันค่ะ
หกสาขา ใช่สี่ห้า ครับ อ่า อ๋อโอเคแต่25สาขาก็น่าจะเรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้ว <laughs> นะน่าจะมีเรื่อง
ก็ กำลังเติบโตไปเรื่อยๆก็ยังเปิดรับได้อีกค่ะ
ครับผม ใช่ใช่เพราะว่าแฟรนไชส์เองจริงๆก็คือจุดแข็งก็คือเรื่องของระบบถูกไหมฮะตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือใครที่สนใจอยากจะซื้อแฟรนไชส์เนี่ยสิ่งแรกที่เลยต้องมีเนี่ยก็คือระบบ
ครับ
บางทีเนี่ยเจอแฟรนไชส์ที่แบบว่าเอ้ยไม่จำเป็นต้องมีระบบ POS ก็ได้คือแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะระบบ
อ่า ครับ
POS เนี่ยทำให้เราสามารถมอนิเตอร์ได้ทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้าน
อ่าอันนี้เรามีให้เขา
เพราะฉะนั้น ใช่เราก็เลยต้องมีระบบนี้แล้วก็สิ่งที่คุณต้องถามหรือคุณต้องรู้ก็คือระบบการเหมือน Supply chain ในการส่งสินค้าวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
เราก็คือต้องถามเขาเรื่องนี้ด้วย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นเหมือนแกนสำคัญ
อืม
ทำในการทำธุรกิจโดยเฉพาะอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วย
อ่าใช่ใช่ซึ่งตรงนี้เราก็มีครัวกลางอยู่แล้วถูกไหมครับซึ่งทำให้มีเรื่องของคุณภาพอาหารมีอะไรให้
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่มากกว่ากำไรขาดทุนค่ะคือจริงๆแล้วตรงนี้มันทำให้เราอ่ะขาดทุนได้เลยนะคะถ้าเราไม่ได้ควบคุมตรงนี้หรือเราไม่ได้มอนิเตอร์ตรงนี้บางทีอาจจะโดนลูกน้องโกง
ใช่ ครับผม อืมอืม อ่า
ของเสียหายโดยที่เราไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นระบบในการทำแฟรนไชส์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ครับ อืม ส่วนกันใช่ใช่ก็คือคนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจแต่ไม่รู้ทำอะไรระบบแฟรนไชส์ก็เป็นคำตอบที่ให้เขามาได้พัฒนาอาชีพได้เร็วขึ้นนะฮะตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้เองเนี่ยเราจะ support ยังไงฮะหมายว่าคนส่วนใหญ่ตรงเนี้ยแฟรนไชส์เยอะมากเลยนะฮะคุณเมย์ก็คือว่าเราถ้าเกิดเขามาสนใจซื้อธุรกิจ39ราเมนแล้วเนี่ย
คือเราก็ดูแลตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะไม่ว่าเขาจะอยู่แค่ไหน
อ่า
ทางไหนนะคะเราจะมีการมอนิเตอร์แล้วก็ส่งคนนะคะไปตรวจ
ครับ
QC สาขา
อ๋อมีทีมงานนะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราก็จะส่งทีมของเราไป
ครับ
QC หรือบางที พนักลูกค้า
ครับ
จะ QC ส่งมาบอกเราเอง
อ่า
สาขานี้ทำไมรสชาติเป็นอย่างนี้คะอะไรเงี้ยพอเกิดปัญหาปุ๊บเราก็จะส่งทีมของเราอะค่ะเข้าไปแบบ
ครับ
ช่วยแก้ปัญหาอย่างนี้ละกันหรือว่าสาขาไหนที่มียอดขายไม่ตรงตามที่ตั้งไว้เราก็จะเข้าไปช่วยดูว่าเอ้ยปัญหาเกิดจากอะไร
ครับ อืม
ปัจจัยภายในหรือปัจจัยภายนอกก็คือมีคู่แข่งมาตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมยอดที่เคยดีมันถึงตกลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นบริษัทของเราอะค่ะก็มีแผนกนี้อยู่เพื่อที่จะคอยช่วยดูแล้วก็มอนิเตอร์ทุกอย่าง
ครับ อ๋อ ได้ครับสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายตัวนี้โอเคคนสนใจแล้วแต่เขาก็อยาก
คือธุรกิจอะค่ะมีความเสี่ยงเหมือนกันหมดคือไม่ได้ว่าเอ้ยกำเงินมาแล้วคุณได้เงินกำไรคืนกำไรแน่นอนแต่อยู่ที่ว่าเราอะเหมือน
ครับ
ยอมรับความเสี่ยงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ จะแนะนำยังไงดีล่ะ
อ่ะ
<laughs> ก็แนะนำว่าให้เลือกแฟรนไชส์ที่ดีมีคุณภาพมีที่มาที่ไปแล้วกันเนอะว่าแบบว่าเอ้ย
อ่านั่นแหละครับใช่
เหมือนเรา support กันและกันไม่ใช่ว่าขายแล้วทิ้งคือเมย์อาจจะเคยเจอลูกค้าแฟรนไชส์ที่แบบว่าต้องจ่ายรายปีหรอ
ใช่ อืมอืม ครับ
ต้องเสียแบบเปอร์เซ็นต์ยอดขายหรออะไรเงี้ยเอ้ยต้องมีค่าการตลาดหรอคือจะบอกว่าถ้าคุณเจอแฟรนไชส์ที่แบบตีหัวคุณทีเดียวเข้าบ้านแล้วขายขาดแล้วไม่ต้องติดต่อกันอีกเลยอ่ะอันนี้น่ากลัว
อ่ะ ครับ อ่าครับ
ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะสู้เราทำแบรนด์เองดีกว่าไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินค่าแฟรนไชส์ฟรีให้เขาถ้าเขาซื้อแล้วเขาไม่คุยกับคุณอีกแล้วหวังแต่จะขายวัตถุดิบให้คุณไม่ทำการตลาดให้คุณอีกแล้วอันนี้ไม่ถือว่าเป็นธุรกิจแฟรนไชส์
อ่า อืม
ก็ต้องระวังแล้วก็พิจารณาดูดีๆนะคะ
ได้เห็นไหมครับผมระบบแฟรนไชส์มันก็มีข้อดีนะครับแล้วก็คนที่จะลงทุนก็ต้องมามองนะครับว่าแฟรนไชส์ซอร์หรือเจ้าของลิขสิทธิ์แบรนด์ตรงนี้ก็จะ support อะไรคุณได้บ้างนะครับผม่
ใช
สุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดสนใจแล้วจะติดต่อคุณเมย์ได้ที่ช่องทางไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ทาง Facebook ก็ได้นะคะ39ราเมงนะคะหรือทักมาใน Line OA นะคะ Line แอด39ราเมงนะคะแล้วก็หรือว่าจะโทรเข้ามาได้นะคะตามเบอร์นี้เลย
เบอร์นี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ 0938176798 ค่ะ
อ๋อโอเคครับวันนี้ก็ ผมในนามคุณชัยเคิร์ฟนะฮะรายการเปิดโลกธุรกิจที่ช่องสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่งาน Smart SME Expo 2024 นะครับผมซึ่งรายการนี้อาจจะออกหลังจากงานเลิกเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่โอเคเขามีช่องทางในการติดต่อถ้าใครสนใจอาหารเกี่ยวกับเรื่องของ 39 ราเมนก็ติดต่อคุณเมย์ได้ตรงได้เลยนะครับ
ถ้าบอกว่ามาจากช่องนี้ยังให้ส่วนลดในงานนี้อยู่แล้วกัน
โอ้โห ดีมากครับขอสิ้นเดือนให้ได้ไหมครับสิ้นเดือนได้ไหม
ได้
นี่ผมขอให้เป็นพิเศษเลยนะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมแล้วพบกับ EP ต่อไปขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เรา มีสิ่งที่ใครไม่มี ที่สั่งที่สมนานปี ที่ส่งต่อมาถึงเรา ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ประวัติศาสตร์นั้นยืนยาว
เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่า ที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เอยเป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
เรา ยึดเหนี่ยวกันไว้แน่นหนา ด้วยสิ่งเคารพบูชา ชาติศาสนาสถาบัน
รักครอบครัวดูแลใกล้ชิด เอื้อเฟื้อเจือจานญาติมิตร เราฝากความรักให้กัน
พวงมาลัยในมือของยายลูกหลานต้องเอามาไหว้ มากราบมากอดขอ พร
น้ำอบไทยในคันใบ น้อย ลอยมะลิดอกไม้กลิ่นหอมชื่นใจ
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้
ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโต มีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหาย ตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้ เราไม่เคยลืมเรามาจากไหน เราคือคนไทย เราคือคนไทย
เรา รู้สึกอิ่มเอมหัวใจ ที่ใครก็รักเมืองไทย เขาอยากจะมาหาเรา
เรา ได้อยู่อาศัยได้กิน ต้องทดแทนคุณแผ่นดิน สำหรับทุกๆเรื่องราว เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่า ที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้ ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหาย
ตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย
เราคือคนไทย